เดี๋ยวพรจะมาเก็บตำลึงต่อ เดี๋ยวพรเก็บตำลึงนะครับเดี๋ยวไม่เหยียบนะครับ นี่ตำลึง ครับใบบัวบกก็เยอะ ผักบุ้งผักบุ้งครับใบบัวบกก็เยอะ ผักบุ้งผักบุ้ง สวยมากเลยครับยอด อ่อนๆเลยยอดแตกใหม่นะครับเป็นยอดแตกใหม่ เยอะเลย เดี๋ยวพรเก็บต่อนะครับดูตำลึงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับใบบัวบกก็เยอะ ผักบุ้งผักบุ้งตำลึง ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ อยู่ตำลึง ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ เพื่อน แป๊บเดียวก็ได้กำแล้วนะครับเดี๋ยว ผักบุ้งด้วย เด็ดไปด้วยกันนะครับผักบุ้ง ไงผักบุ้ง เพื่อนตำลึงไว้ก่อนเดี๋ยวก็เก็บผักบุ้งก่อนนะ เยอะเลยเพื่อน ยอดกำลังสวยเลยครับ ยอดสวยมาก มาเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บดูครับยอดผักบุ้ง เยอะเลย เดี๋ยวพรเก็บต่อนะครับดูตำลึงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณเยอะเลย เดี๋ยวพรเก็บต่อนะครับดูตำลึงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณตำลึงไว้ก่อนเดี๋ยวก็เก็บผักบุ้งก่อนนะ เยอะเลยเพื่อน ยอดกำลังสวยเลยครับ ยอดสวยมากมากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม เนาะชุ่มฉ่ำ เมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยแต่พรก็จะ พัก ตำลึงยอดทั้งนั้นเลย นี่ครับตำลึง ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยตำครับตำลึง ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ หย่นเนาะชุ่มฉ่ำ เมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยแต่พรก็จะ พัก ผักบุ้งด้วย เด็ดไปด้วยกันนะครับผักบุ้ง เนี่ยผักบุ้ง เพื่อน กำลังแตกสวยแล้วครับ นี่ผักบุ้งเนาะ มีตำลึงด้วยครับมียอดตำลึงอ่อนๆ สนุกเก็บเลยนะครับยอดเยอะเลย สวยงามมากเลย เห็นไหมครับ ยอดผักบุ้งสวยมาก มากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม นี่มียอดยาวด้วยครับมียอดยาวด้วยเพื่อนๆยอดยาวสวยเชียว นี่เพื่อน นี่มียอดยาวด้วยครับมียอดยาวด้วยเพื่อนๆยอดยาวสวยเชียว นี่เพื่อน นี่มียอดยาวด้วยครับมียอดยาวด้วยเพื่อนๆยอดยาวสวยเชียว นี่เพื่อน ได้ฝนเนาะผักเขาก็จะแตกยอดได้ฝน ได้ฝนมากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม สวยมากเลยครับยอด อ่อนๆเลยยอดแตกใหม่นะครับเป็นยอดแตกใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆพรก็มาเก็บ ใบบัวบกเรียบร้อยแล้วก็ได้กำหนึ่งแล้วครับ พรก็จะมาเก็บนี่ครับ ได้ฝนเนาะผักเขาก็จะแตกยอดได้ฝน ได้ฝน มาเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บดูครับยอดผักบุ้ง สนุกเก็บเลยนะครับยอดเยอะเลย นี่ครับผักบุ้งก็ตัดไปนะครับก็ยิ่งแตกยอดอ่อนๆพรก็จะเก็บยอดผักบุ้งนะครับนี่ครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆพรก็มาเก็บ ใบบัวบกเรียบร้อยแล้วก็ได้กำหนึ่งแล้วครับ พรก็จะมาเก็บนี่ครับฝนเนาะชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยแต่พรก็จะ มาเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บดูครับยอดผักบุ้ง ใบบัวบกสวยไหมครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามเดี๋ยวพรจะมาเก็บผักบุ้งต่อด้วยนะครับ มากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม มาเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บดูครับยอดผักบุ้ง กำลังแตกสวยแล้วครับ นี่ผักบุ้งเนาะ มีตำลึงด้วยครับมียอดตำลึงอ่อนๆกำลังแตกสวยแล้วครับ นี่ผักบุ้งเนาะ มีตำลึงด้วยครับมียอดตำลึงอ่อนๆ สวยมากเลยครับยอด อ่อนๆเลยยอดแตกใหม่นะครับเป็นยอดแตกใหม่ มากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม สนุกเก็บเลยนะครับยอดเยอะเลย ตำลึงยอดทั้งนั้นเลย นี่ครับตำลึง ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยตำครับเยอะเลย เดี๋ยวพอเก็บต่อนะครับดูตำลึงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณเนาะชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพรก็จะ นี่มียอดยาวด้วยครับมียอดยาวด้วยเพื่อนๆยอดยาวสวยเชียว นี่เพื่อน สวยมากเลยครับยอด อ่อนๆเลยยอดแตกใหม่นะครับเป็นยอดแตกใหม่ เยอะเลย เดี๋ยวพอเก็บต่อนะครับดูตำลึงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณเนาะชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพรก็จะ วางผักบุ้งด้วย เด็ดไปด้วยกันนะครับผักบุ้ง นี่ผักบุ้ง เพื่อน มาเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บดูครับยอดผักบุ้ง มากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม นี่มียอดยาวด้วยครับมียอดยาวด้วยเพื่อนๆยอดยาวสวยเชียว นี่เพื่อน ตำลึง ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ ยก นี่ครับผักบุ้งก็ตัดไปนะครับก็ยิ่งแตกยอดอ่อนๆพรก็จะเก็บยอดผักบุ้งนะครับนี่ครับ มันเปื้อนเยอะเลย เดี๋ยวพรเก็บต่อนะครับดูตำลึงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณเนาะชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพรก็จะ ได้ฝนเนาะผักเขาก็จะแตกยอดได้ฝน สนุกเก็บเลยนะครับยอดเยอะเลย มากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม เนาะชุ่มฉ่ำ เมื่อวานฝนก็ตกนะครับ นี่ยอดตำลึงนะครับยอดตำลึงอ่อนๆทั้งนั้นเลยแต่พรก็จะ มากๆที่แวะชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม ใบบัวบก